สวัสดีครับ เชฟพาทำเชฟพาทำเชฟพาทำนะครับ
สวัสดีครับชั่วโมงนี้เราจะมาทำ ไส้กรอก หมูนะครับ สเต็กไส้กรอกหมู อันนี้เราใช้ไส้กรอกหมูสดนะครับ แบบนี้นะครับมีขายทั่วไปตาม ห้างสรรพสินค้านะครับซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆ มีขายนะฮะเป็นไส้กรอกหมูสดนะครับ ชนิดสดแบบนี้เลยยังดิบๆอยู่เลยนะครับ เราจะนำมาต้มครับ ตั้งน้ำเดือดนะฮะ ใส่ใบ bay leaf ไปหน่อยนะครับ สี่ใบ ในขณะที่น้ำเดือด จากนั้นนะครับใส่เกลือป่นนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ในน้ำร้อน แล้วเราก็จะนำไส้กรอกของเรานะครับ ลงไปต้ม นะครับ หย่อนลงไปเลย ไปต้มทั้ง ทั้งพวงแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวเราค่อยเอาขึ้นมาตัด เชือกที่ผูกไว้ออกนะครับ ต้มจนสุกนะครับ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ในการต้มให้สุกแบบนี้ ปล่อยให้เดือดเบาๆแบบนี้นะครับ จะเดือดแรงมากนัก เดี๋ยวไส้กรอกเขาจะแตกนะครับ หรือถ้าต้มนานเกินไปก็จะแตกเช่นกัน นั้นจับเวลานะครับ จนเขาลอยตัวแล้วก็ เปล่งแบบนี้นะครับ เนี่ยเขาก็จะแบบ ตัวเปล่งขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ อย่างเงี้ยแสดงว่าสุกแล้วแล้วก็ลอยตัวขึ้นมานะครับ ก็ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับในการต้มแต่ละครั้ง หลังจากนี้นะครับเราจะนำไปย่างอีกทีหนึ่งแล้วนั้น การที่เราต้มเนี่ยต้มพอสุกนะครับเขาก็จะขาวๆซีดๆแบบนี้นะฮะสีสันก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดเราจะนำไปย่างทีเดียวก็จะไม่สุกนะครับ ก็มีเชือกอยู่เราก็จะตัดออก ทีนี้เรามาทำผักเตรียมผักนะครับใช้หอมหัวใหญ่มะเขือเทศนะครับ เราจะผ่า นะครับผ่าหอมหัวใหญ่เป็นชิ้น ที่สามารถที่จะนำไปกริลนะครับ นำไปย่างที่จะเสิร์ฟกับ ไส้กรอกของเรา นะครับ ตัดเป็นแผ่นหนาๆแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นผักย่าง นะครับพริกยักษ์ อันนี้หัวเรดิชนะครับ อันนี้ก็จะนำมาตกแต่งจานได้ถ้ามีนะครับ เรามาทำกันเลยครับหัวเรดิชนะครับ อันนี้มีตามท้องตลาดทั่วไปนะครับเดี๋ยวนี้มีขายมากมายทีเดียวปลูกในบ้านเรานะครับ เอามาฝานบางๆแบบนี้นะครับ สามารถนำไปตกแต่งจาน อาหารได้ ส่วนใหญ่เราจะเห็นอยู่ในจานสลัดนะครับ เราจะนำไปตกแต่งในจานสลัด หรือว่าทานเป็นผักสลัดได้นะครับหัวเรดิช ตัดเป็นแผ่นบางๆขนาดนี้นะครับ ประมาณ ครึ่งมิลนะฮะ จะไม่หนามาก เพราะว่า หัวเรดิชเนี่ยรสชาติเขาจะเฟื่อนๆเหมือนกับ หัวไชเท้านะครับนั้นถ้าเกิดจะทานชิ้นใหญ่ๆแต่ถ้าใครชอบก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าจะใช้ตกแต่งจานก็ทำเป็นชิ้นบางๆเล็กๆก็จะจัดได้สวยงามกว่านั่นเองนะครับ พอเราตัดฝานเป็นแผ่นบางๆนะครับก็จะนำมาแช่น้ำให้เขากรอบหน่อยนะครับ เนี่ย นำมา แช่น้ำไว้สักครู่นึงนะครับน้ำธรรมดาเนี่ยนะครับ เขาก็จะกรอบขึ้น นี้เรามาทำในส่วนของไส้กรอกนะครับเราจะบั้งนะฮะไส้กรอกที่เราต้มสุกแล้วนะครับแบบนี้ เราต้มทีละเยอะๆนี่สามารถที่จะเก็บใส่ตู้เย็นไว้ได้นะครับเวลาจะใช้จะขายแล้วก็นำมา ออกมานะครับตัดเป็นที่ๆแบบนี้ ตัดหัวท้ายที่เป็นเชือกผูกนะครับออก นะครับได้แต่ตัวไส้กรอกแบบนี้เราก็จะก็จะบั้งนะครับ นะฮะใช้คมมีดเอียงๆเฉือน เฉือนเข้าไปนะครับแบบนี้นะครับ เฉือนเข้าไปประมาณสัก สองมิลนะฮะเป็นรอยอย่างเงี้ยแล้วก็กากบาทอีกรอบหนึ่งนะครับ พอย่างแล้วเขาจะมีลวดลายที่สวยงามขึ้น ถ้าเราย่างไปเพียวๆเนี่ย มันก็จะเป็นแค่แท่งไส้กรอกธรรมดานะครับ เงี้ยเราบ้างอย่างเงี้ยนะฮะ ทั้งสองด้านเลยก็ได้นะครับ หรือจะด้านใดด้านหนึ่ง นะฮะเพื่อที่จะเอา ด้านนั้นนะวางขึ้นมาเป็นส่วนบนเพื่อที่จะโชว์นะครับ นำไปย่างบน เตาย่างนะฮะ นี่ฮะ ด้านที่เราผ่าไว้ แล้วก็เอาลงไปย่างก่อนเลย ใช้น้ำมันพืชนะครับใส่ใน กระทะย่าง นะครับหรือเตาย่าง เนี่ยพอย่างลงไปนะครับนาบลงไปเนี่ย เขาก็จะเป็นสีสันของการย่างแล้วก็รอยที่เราบั้งไว้นะฮะก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ผักที่เราจะนำเป็นเครื่องเคียงนะครับ นำมาย่างไปพร้อมกันเลยหอมหัวใหญ่ นะครับจะได้เสร็จพร้อมๆกันไปเลยทีเดียว พริกยักษ์นะครับอันนี้จะใช้สีอื่นๆก็สวยดีเหมือนกันนะฮะมะเขือเทศ ผักย่างนี่เราสามารถใช้ได้หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวหอมกระเทียมมะเขือเทศพริกยักษ์ นะฮะ ชูกินี่นะครับ ก็สามารถที่จะนำมาย่างได้เช่นกัน จะใช้น้ำมันหรือน้ำมันมะกอกน้ำมันโอลีฟก็ได้นะครับเพิ่มความหอมของผัก แต่ถ้าไม่มีก็สามารถใช้น้ำมันพืชได้เช่นกัน นี่ฮะเราก็จะย่างพริก ไปมานะครับให้เขามีสี ของการย่างให้ทั่วๆชิ้นของไส้กรอกนะครับโดยรอบ ให้มากที่สุด จะได้ไม่ได้แบบย่างด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ใช้ที่คีบคีบแล้วก็กดไปกับกระทะก็ได้ฮะ อันนี้ผักก็จะ ได้แล้วเช่นกันนะครับพลิกด้านหน่อยนะครับมีหัวหอม พี่ยักษ์วันนี้เลือกใช้แค่นี้นะครับ สามารถที่จะใช้ตัวอื่นได้เช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดหน่อไม้ฝรั่งนะฮะ แครอท ก็สามารถที่จะนำมาเป็นผักกริลหรือผักย่างได้เช่นกัน อันนี้เราจะเตรียมซอสนะครับสำหรับการตกแต่ง มีมัสตาร์ดนะครับมัสตาร์ดดิจอง แล้วก็อันนี้ซอสมะเขือเทศนะฮะ ketchup ซอสมะเขือเทศขวดนะฮะไว้ ใส่ถุงไว้แล้วก็เดี๋ยวเราจะบีบตกแต่ง ถ้าไม่มีขวดบีบนะครับใช้ถุงใส่ได้เลย มันฝรั่งอบชีสครับ มันฝรั่งอบชีสเดี๋ยวแปะ ลิงก์ไว้ให้นะครับ ใต้คลิปวิดีโอ วิธีการทำนะครับ อยู่ในส่วนของเครื่องเคียงนะครับสเต็ก ผักที่เราย่างอันนี้ปรุงรสโรยเกลือพริกไทยแล้วนะฮะ แล้วก็นำมาจัด ใส่จานนะครับกระเทียม พริกยักษ์ มะเขือเทศ นะครับ จัดวางตามมุมที่ชอบเลยนะฮะ ใส่เพิ่มสีสันลงไป กระเทียมก็เข้ากันได้ดีนะครับกับของย่าง พวกบาร์บีคิวย่างอะไรทั้งหลายแหละนะฮะ พริกหวานนี่ก็ย่างอร่อยนะครับ หอมหัวใหญ่นะฮะ ยังเป็นแผ่นอยู่เลยอันนี้เราต้องตัดหนาๆหน่อยนะฮะ เวลาย่างเขาก็จะสุกพอดีแล้วก็ ชิ้นส่วนเขาก็จะได้ไม่ไม่แตกไม่แยกออกจากกันนะฮะ นี่ครับไส้กรอก ที่เรา บั้งๆแล้วนะฮะลวดลายเขาก็จะสวยงามขึ้น อันนี้เราจะเสิร์ฟกับซอสบาร์บีคิวนะครับซอสบาร์บีคิวเดี๋ยวเราแยกใส่ถ้วยไป อันนี้ก็ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะครับที่เราเคยทำกันไว้แล้วนะฮะซอสบาร์บีคิว มันฝรั่งอบชีสเคยทำกันหมดแล้วนะครับ ใครที่ลืมแล้วนะครับก็ตามลิงก์ไปดูนะฮะ พาสลีย์นะครับ นี่ก็ทำเป็นเจ้าช่อ จัดวางตกแต่งให้มีสีสันนิดนึง นะฮะ หรืออีกแบบหนึ่งนะครับเราจะใช้ซอส หัวหอมนะครับ ซอสหัวหอม นี่ครับ ราดไปกับไส้กรอกเลย อันนี้ก็ทานกับไส้กรอกได้เช่นกันนะครับ มีหลากหลายตัวซอสนะครับที่สามารถที่จะทานกับไส้กรอกตัวนี้ได้นะฮะ ซอสหอมใหญ่นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวแปะลิงก์ให้นะครับตามไปดูถ้าใครลืมแล้ว อันนี้เรดิชนะครับที่เราตัดไว้เพื่อที่จะนำมาตกแต่ง นี่ฮะ แล้วก็วางตกแต่ง ดูวางว่าให้มันมีแบบ ทิศทางนะครับแล้วก็แนว ในระดับเดียวกันเพื่อความเป็นระเบียบแล้วก็สวยงามนะฮะ ตัดสีเขียวไปด้วยใบพาสลีย์หน่อยนะครับ นี้ นะฮะ นี่เลย จากนั้นเราก็จะตกแต่งด้วยซอสนะครับที่เราใส่ถุงบีบ หรือถ้าเกิดมีขวดบีบนะครับก็ใส่ขวดไว้บีบได้นะฮะ ซอสมัสตาร์ดนะครับบีบลงไป ตัดด้วยสีแดงซอสมะเขือเทศนะฮะ ซอสมะเขือเทศสีแดงก็ตัดสีกันไปอีกอันหนึ่ง นะ ตัดเป็นลูกเล็กๆบีบใส่เข้าไป นี่ฮะ วางพาสลีย์ด้านบนไส้กรอกอีกนิดนึงนะครับ เพื่อเพิ่มความโดดเด่นของชิ้นไส้กรอกของเรา ก็จะดู มีสีสันอะไรมากขึ้นนั่นเองนะครับ นี่เลย นี่ครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสามารถเสิร์ฟได้เลยแบบนี้นะครับ ไส้กรอกหมูเยอรมันนะครับซอสหัวหอม กับ ซอสบาร์บีคิวนะครับเลือกได้เลยแบบนี้นะฮะ ซอสใดซอสหนึ่งก็ได้นะครับ ขอทุกท่านมีความสุขกับการทำงานสวัสดีครับ
ชอบกดไลค์ถ้าใส่ใจกันกดติดตามนะครับ ช่อง Chefrin ไม่ได้ไม่ดีแค่การทำอาหาร